ศึกสงบสติอารมณ์ตัวเองอ่ะศึกข้างหนามเอาง่ายศึกนี้ใครโดนอ่ะมึงไปนั่งข้างหนามก่อนเลยหกชั่วโมงอ่ะรีนึงอ่ะ
ก็มึงหนึ่งกับมึงหนึ่งกับ ไอ้โคตรเล่นละ เรียบร้อยเกม
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
โก้มึงรีบมาเลย
กำลังพี่
คนเดียวเนี่ย
หนึ่ง
โก้มายังเนี่ย
หนึ่งโลหนึ่งโลหนึ่งไม้หนึ่งไม้
ริมเล
อ่ะมึงอยู่ริมแดงอยู่ตึกแดง
อยู่ที่โต๊ด
อ๋อไอโก้มายังไอโก้ของเรามีใครบ้างวะไอชินมายัง
มีเว้น
ไอจงไงไอจงมาดิ
ลงไปดิ
ไม่เต็มเหรอพี่ไอจงมา
เต็มไม่เต็มตึกแดงรีบมาเลย สิบวิสิบวิสิบวิ น่ากูน่าต้องเล่นสองไอ้สี่คนว่ะลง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  ห้า สี่
ไม่แต่แต่ผมเห็นผมบอกเขาเขาอุ้มเราน่าเกลียดเลยนี่ใช่ป่ะ ศึกสงบสติอารมณ์ตัวเองอ่ะศึกข้างหนามเอาง่ายศึกนี้ใครโดนอ่ะมึงไปนั่งข้างหนามก่อนเลยหกชั่วโมงอ่ะรีนึงอ่ะ เฮ้ย นั่นแหละรีนึงอ่ะนั่งข้างหนามก่อนเลยอ่ะสงบสติอารมณ์ตัวเองอ่ะฟังลมหายใจเข้าลมหายใจออกอ่ะ หนึ่งรีอ่ะไอ้เหี้ยเอาเถอะกูไม่เอาอ่ะ
ลามือว่ะ
มือ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรของกูเนี่ยโอ้ ควาย แต่เพื่อนก็ยังเฮนะ ถึงกูยังฮาแต่เพื่อนยังเฮว่ะ เฮ้ยเพื่อนโหดชิบหายเลยว่ะ
ไอ้จงชุบ
โว้ยกูอย่างฟรีเลยพ่อมึงอ่ะ
ก็มึงหนึ่งกับมึงหนึ่งกับ ไอ้โคตรเล่นละ เรียบร้อยเกม
โอ้โหพี่ผมกด โอ้
<laughs>
ว่ะ โอ้ยเอ้ยโดนอีกห้าแสนเงินติดลบพวกมึงไงอ่ะ กูจะเครซี่ว่ะ เจนแม่กูพูดยังไม่ทันขาดคำพ่อมึงกูไปอีกแล้ว โอ้ เฮ้ยคุณโจงผมตามผมติดลบแน่เลยวะ
เราจะเราจะเราจะจำนายโก้
พี่ตู้ตามผมติดลบได้แป๊บนึงนะผมเรียนสองแสนนะผมโดนลบห้าแสนนะ
เจอ UK
ต้องหมดแล้วจ้อง
เวทบูชี่ก่อนปะพี่ตู้เวทบูชี่ก่อนปะอันนะ
ไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ไม่ได้เล่นไปเร็วโก้ไปเล่นก่อนอีกหลานหนึ่งเร็ว
แดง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 
ไปเล่นก่อน
แดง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 
มีคนไปยังครับ ไปเขียวไปเขียว
คิดในแง่ดีเขาอาจจะให้โอกาสคนนี้เขาอาจจะไม่อะไรไง
สวัสดีครับพี่ชาย
เขาอาจจะไม่ให้ผมเขาอาจจะไม่แกล้งผม
เอาลงมานี่ก็
ไม่ไอ้แท้ไอ้พี่แต่ผม เอ้ยแต่แต่ถ้าเขาเอากูนะกูกูถ้าถ้ากูไม่ได้เล่นอันนี้กูพูดไว้เลยถ้ากูไม่ได้เล่นจะตอนบ่ายหรือตอน
แรกร้านแรกร้านแรกของน้องมาโก้นะและจะเป็นร้านสุดท้ายในรีนี้นะ
หรือหรือตอน ตอนเที่ยงที่กูไม่ได้ที่กู
มันจะจำได้เสมอก็
โดน กูจะจัดแบบเต็มบบเลยไอ้เชี่ย กูจะไม่สนหนีสนแต่อะไรแล้ว กูเชื่อเพื่อนเราโหดว่ะพี่
ขนาดนั้นก็สบายสบาย
ไม่หมดยังไม่หมดเกิดเกิดยังไม่หมดยังไม่หมด
เหลืออีกสองพี่เหลืออีกสอง
โอ้อะไรวะ
พี่ จะหลุด
โก้มึงจะมึงจะโม้ทำไมมันนึกว่ามันหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตุ้มมาแต่โป้งไงเห็นไหม
กูกับสิ่งไอ้จ
โอ้ข่วยออกผิดท่าไอ้เหี้ยออกท่าตุรกีกู โอ้ย โอ้ย สวย
มึงอะมัวแต่โม้ไอ้ควายตาย มัวแต่โม้มัวแต่แพร่ม มัวแต่แอคมัวแต่แซมแลม นี่ไง งัดเลยจงงัดเลย ไปสอบก่อนจงหน่อยไม่เกิด ร้านหอยไปไหมเนี่ยมึงไม่ไปร้านหอยอะ
สี่อันนะคนละอันนะ
ปั๊มหอย ปั๊มหอย บอกกูมัวแต่โม้กูตีโคตรเยอะ
ลั่นจัดอะพี่โต
พี่เอาจัดอะไรปะเห็นปะ
มีคนอยู่แล้วนะ ร้านไหนวะ
มอร์นิ่งวูดวะพี่โต ร้านอันนี้มีคนอยู่แล้วอะ ร้านไหนพี่ตู้ร้านไหน
อินโนเซนต์ไอ้โต๊ด
ปั๊มหอยปั๊มหอย
ไอ้ไว้อินโนเซนต์
ปั๊มหอยไม่ใช่หมุนหอยนะปั๊มหอยที่มึงไปผิดเมื่อกี้
โอเคโอเค โอเค ตู้ตู้เพื่อนกูผมหักหน้าผมอีกละ
เพื่อนอยู่ไม่ใช่เหรอวะพี่โต๊ด
เราต้องมาอินโนเซนต์
เขามีแต่ลายล้นไอ้นี่หลอดล้นโอ้โห
ชิ้นมาดิชิ้นถอยชิ้นขาดหนึ่ง ชิ้น
หลอดล้นก็หวานดีครับทุกคนผมไม่ได้โยนนะแต่มันได้ได้เท่านี้จริงๆอะ
กี่นาทีอ่ะอยู่โคตรไกลเลยอยู่ข้างบนเขา
นาทีนาทีห้าสิบอ่ะมาดิ
ตอนเนี้ย คือ มันไปหมดแล้วอะสมองสมองผมอะ
มึงทำอะไรของมึงวะ
อยู่ข้างบนไง
กูทันกูทันกูทัน
นึกว่าได้ตี
ก็ทำ
ในตู้กูทันในตู้กูทัน
แล้วไงนึกว่าได้ตีแล้ว
เอ้ยมาดิแวนมาดิ
ในตู้ตู้
เออ
ขาดหนึ่ง
เฮ้ยผม stream มาจะเก้าชั่วโมงแล้วเหรอทุกคน หยันปะไอ้เหี้ย
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย รู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง calling this band มันต้อง still got plan แต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันเจ้าหญิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy.